มาเที่ยวสวนธนครับ มาคนเดียว ก็ฝนมันไม่ค่อยดีทำท่าจะตก ชวนแม่แล้วแม่บอกว่าติดงานแล้วก็ไม่อยากมาเสี่ยงกับฝน <laughs> ก็เลย อ่ะมาคนเดียวก็ได้ เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกัน คือเจ้าแมวตัวนั้นหรือเปล่า แมวเมียวเมียว โอ้ย เดินเอาตัวมาชน ถ่ายรูปหน่อยสิ ถ่ายรูปหน่อย โอ้ย เดินเอาตัวมาชน เมียว เมียว หันหน้ามาเร็ว เมียว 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 พวกแมวเนี่ยชอบเอาตัวมาถูคนเนาะ เมียวเมียว นั่งละ พอบทจะไม่สนใจมันก็ไม่สนใจเลย <laughs> โอเค ไปละ บ๊ายบาย ต้นไม้นี่สวยจัง ดอกไม้นี่ก็สวยสวย ดูสิ อ้าว ทางเดินเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คือน้ำมันท่วมใช่ไหม ก็เลยเอาไอ้นี่มา วางให้เดิน วันนี้ชื้นมากเลยนะเนี่ย หางนกยูง สวนธนตอนนี้น้ำข้างในสระเนี่ยคือแบบเต็มตลิ่งมากเลยล้นเลย แต่ต้องบอกว่าน้ำเนี้ยนะ ไม่ใช่น้ำข้างนอกนะ มันคือน้ำที่เกิดจากฝนล้วนๆเลยนะ ไม่ใช่น้ำข้างนอกเอ่อเข้ามา เพราะว่ามันมีระบบการระบายน้ำอยู่ด้านหน้านะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้น้ำข้างนอกเข้ามา แล้วก็ไม่ได้ระบายน้ำข้างในออกด้วยนะ ไม่รู้ทำไม อาจจะเป็นไปได้ว่าน้ำข้างนอกก็เต็มเหมือนกัน น้ำก็เลยเอ่อขึ้นมาอย่างนี้เลย วันนี้ดีนะ ไม่มีแดด ตอนนี้ก็ บ่าย 3:45 ร่มรื่นมาก เหมาะกับการออกกำลังกาย เดินเล่นในสวน เดินเท่าไหร่เลย ฝนตกอีกแล้วครับ มีทางเลือก2ทางคือ1กลับบ้าน นอนตีพุง กับ2ไปหลบในศาลา ครั้งที่แล้วเนี่ย เราอยู่ใกล้ศาลานะ เราเลยไม่ได้กลับบ้าน แต่ครั้งนี้เราอยู่ตรงกลางระหว่างทางกลับบ้านกับศาลา เพราะนั้นคิดว่าเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า เดินไปที่รถก่อนเนาะ ฝนตกนิดหน่อยเนี่ยเราก็เดินอยู่ใต้ร่มไม้อย่างเงี้ยนะ ก็จะไม่โดนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าใบไม้ก็จะบัง รีบไป